สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มาเล่าเรื่องอสมครับค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า เป็นยังไงครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า อสมนะครับ ก็มีข่าวกันในหลายจังหวัดนะครับมีผู้เอามาลง เฟซบุ๊ก เอ่อเกี่ยวกับว่าบอกว่าจะมีการจ่ายค่าตอบแทนอสมวันละสองร้อยสี่สิบ บาทในการปฏิบัติงานควบคุมป้องกันโรคเคาะประตูบ้านอะไรก็ว่ากันไปแต่จ่ายจริงจ่ายไม่ได้ จ่ายได้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอะไรทำนองนั้น ก็เป็นข่าวกันไปแต่เราไม่รู้รายละเอียดลึกซึ้งครับแล้วก็ดูดูจาก จากโลกโซเชียลเขาโพสต์กันก็อ่านดูก็เห็นเป็นประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเท่าที่เรารู้นะครับ ก็วิเคราะห์ให้ฟังด้วยว่า แสดงว่าแต่ละจังหวัดนี่มีการจัดสรรแล้วก็มีการจัดทำ ทำ ลักษณะการควบคุม แตกต่างกันนะครับในการเบิกบางจังหวัดอาจจะมีหลายหน่วยงาน ทำ ใครหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานให้เบิกงบประมาณก็จัดการเบิกกันไปนะครับทำทำการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะครับให้อสมเบิกค่าตอบแทนได้ทำนองนี้นะครับ แต่บางหน่วยงานอาจจะจัด งบไปที่บางจังหวัดอาจจะจัดงบไปที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งบางจังหวัดเนี่ยมีมีทุกหน่วยงานเลยก็ว่ากันไปนะครับ มีทั้งอบรมมีทั้งจัดทำกิจกรรมเอ่อ อะไรนะเย็บ ผ้าปิดปาก แมสอะไรทำนองนี้นะครับตัดเย็บ บางจังหวัดอบรมคนตัดเย็บบางจังหวัดก็ควบคุมโรคเคาะประตูบ้านให้ความรู้ มีหลายหน่วยงานนะไม่ทราบ ข้อมูลลึกๆเนี่ยเราไม่ทราบเพราะเขาเป็นระบบราชการเราไม่สามารถเราจะไปหาข้อมูลได้อีกอย่างหนึ่งข้าราชการเขาก็ไม่เปิดเผยข้อมูลด้านนี้มากนะครับมันเป็น มีความละเอียดอ่อนในการที่จะผิดระเบียบต่างๆเยอะแยะมากในการเบิกจ่ายเงินต่างๆนะครับ แต่ที่รู้แน่นอนก็คือ มีค่าตอบแทนให้อสม พอได้เบิกไปเป็นกำลังใจอยู่แต่มากหรือน้อยนั้นไม่ทราบตัวเลขนะครับไม่ทราบตัวเลข มาดูข้อมูลจาก ที่รู้มา จากการเปิดเผยของรพสต ที่เขาไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยเท่าไหร่แต่ก็ได้ยินและมาจากอสม ที่เจ้าหน้าที่รพสตเขาประชุมแล้วก็อสมนำมาเล่า กันในวงพูดคุยสนทนาของอสมเราก็ไปได้ยินมาแล้วก็เอามาเล่าฟังประติดประต่อกันนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการดำเนินงานโดยอสมในชุมชน มีการออกไปให้ความรู้แต่ละหลังคาเรือนมีการออกไปติดตามซักประวัติ วัดไข้ ออกไป ตรวจสอบทุกอย่างในคนที่กักตัว สิบสี่ วันนั้นว่าวันไหนวันใดจะมีความเสี่ยงที่จะป่วยไหมเพื่อที่จะรายงาน ในในระบบควบคุมโรคครับใครเสี่ยงที่จะป่วยปุ๊บก็รายงานปั๊บ เพื่อที่จะได้ดูแลอย่างทันท่วงทีไปตรวจเพื่อยืนยันว่าคนที่กักตัวเป็นผู้ป่วยยืนยันจริงไหมนะครับ ถ้าผ่านไป สิบสี่ วันนั้น แต่ละวันไม่มีไม่มีอาการเข้าข่ายป่วยเลยก็ผ่านนะครับ ก็มีตัวเลขมีมีผลงานทำนองนี้ มีเมื่อมีผลงานทองนี้ทำนองนี้มีช่วงหนึ่งรพสต ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือของรพสตอีกให้คีย์ คีย์ผลงานของอสมลงไปในระบบเว็บไซต์นะครับ คีย์เสร็จแล้ว เพื่อรับการจัดสรร ค่าตอบแทนตามผลงานคีย์ลงไปในระบบ ซึ่งตอนคีย์ข้อมูลนี้ลงไปในระบบเนี่ยมันจะมีปัญหาเว็บไซต์เข้าได้บ้างไม่ได้บ้าง คีย์ไม่ทันบ้าง ถ้าคีย์ไม่ทันเขาปิดระบบช่วงนั้นนะครับมีการปิดก่อนมีการกำหนดว่าต้องคีย์จากวันนี้ถึงวันที่เท่านี้ใครคีย์ไม่ทันไม่ได้ทำนองนี้ที่ไหนคีย์ได้มากก็ได้ที่ไหนคีย์ได้น้อย ก็ได้น้อยที่ไหนเข้าไม่ได้เข้าระบบไม่ได้มันเข้ายากนะตอนนั้นเข้าระบบการเข้าระบบมันเข้ายากเหมือนกับการลงทะเบียน รับเยียวยาต่างๆนี่แหละมันคนเข้าพร้อมกันมันยากนะครับ ก็มีบางรพสตไม่ได้คีย์เลยนะข้อมูลเป็นอย่างแบบนี้มีบางรพสตคีย์ได้ มีบางรพสตคีย์ได้อาจจะคีย์ได้ไม่หมดทุกรายทำนองนี้นะครับอสมปฏิบัติงานแปดเก้ารายคีย์ได้สี่ห้ารายวันต่อมาคีย์คีย์ไม่ได้ก็เลยไม่ได้คีย์และหมดเขตทำนองนี้ ทีนี้ก็มีการจัดเขาก็เอาข้อมูลที่คีย์ไปนี้ไป ดำเนินการจัดสรร ก็ได้ออกมาแล้วครับว่า จังหวัดไหนได้เท่าไหร่ แต่ทีนี้จังหวัดก็มาแบ่งให้อำเภอว่าอำเภอไหนได้เท่าไหร่เอาตามผลงานที่คีย์ข้อมูลเข้าไปเลย ทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นตอนนี้เขายังไม่เบิกเพราะ มันจะมีบางแห่งได้น้อยมากบางแห่งได้มากหน่อย เพราะว่าอสมไม่ได้ปฏิบัติงานเหมือนกันทุกคนมีมีอสมบางส่วนไม่ไม่ได้ปฏิบัติงาน มีบางส่วนปฏิบัติเช่นมีอสมบางคุ้มไม่มีคนมาจากต่างจังหวัดไม่มีคนมาจากต่างประเทศที่จะกักตัวสิบสี่วันก็ไม่ได้ทำงาน ทีนี้ถ้าเบิก มันจะเบิกเฉพาะคนที่ทำงานในคุ้มนั้นมีมี มีคนให้ทำงาน นะครับคุ้มนี้ไม่ได้ประมาณนี้ตอนนี้ก็ยังเขากำลังเคลียร์กันอยู่ว่าจะเอายังไง จะเบิกยังไงเพราะตัวเลขเงินเนี่ยพอจะรู้แล้วว่า อำเภอไหนได้เท่าไหร่รพสตไหนเท่าไหร่แต่ถ้าเบิกเป็นรายรพสตเลยจะมีบางแห่งได้น้อยมากบางแห่งไม่ได้ นะบางแห่ง ได้อสมเป็นบางคน มันมันไม่ได้ครบทุกคนทำนองนี้ ฉะนั้นวิธีการเบิกเนี่ย การบริหารจะต้องแก้ไขก่อนว่า จะเอายังไง ระเบียบการเบิกเป็นยังไงทำเอกสารถูกต้องครบถ้วนไหมจะผิดระเบียบไหม ราชการเนี่ยเขาระวังมากในด้านนี้เพราะว่า ตอนนี้ เอาเอาเอาที่รพสตเลยเขาบอกรพสตเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนมากหน่อยก็ มากกว่านี้ไม่เกินสอง สองคน มากกว่าสามหรือสี่คนไม่เกินสองคนนะเอาหกคนเต็มที่ น้อยหน่อยก็สองคนก็ยังมีนะทุกวันนี้ ที่เป็นข้าราชการนะนอกนั้นก็เป็นลูกจ้าง ทีนี้ในการทำเกี่ยวกับด้านการ เงินบัญชีเงินการพัสดุรพสตเขาไม่มีความเชี่ยวชาญ ไม่มีความเชี่ยวชาญงานที่เขาทำเป็นก็คืองานรักษาพยาบาลเบื้องต้นงานป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพ เป็นส่วนใหญ่ ทีนี้งานด้าน การเงินมีความละเอียดอ่อนที่ทำไม่เป็นอบรมมาก็น้อยมีความเสี่ยงที่จะผิดระเบียบเพราะฉะนั้นตอนนี้แม้กระทั่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอซึ่งเป็นหน่วยงาน หน่วยงานเหนือขึ้นไปของรพสตนี่ ยังรอไว้ก่อนตัวเลขเงินมีแล้วว่า อำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยมีเท่าไหร่มีกี่บาทแต่จะเบิกยังไงเสร็จแล้วจะกระจายเงินนี้ยังไงให้ทั่วถึงอสม ก็ยัง พิจารณากันอยู่ ก็ คาดว่า น่าจะทำเอกสารเบิกจ่ายเริ่มทำ น่าจะเดือนมิถุนา พอทำเอกสารเบิกจ่ายส่งไปที่จังหวัดเพราะว่าเงินจะอยู่ที่จังหวัด ทีนี้ ไปกลับเป็นเดือนถ้าทำมิถุนากรกฎาถึงจะได้เงินนะครับ ถ้าทำช้าหน่อยก็เดือนสิงหาถึงจะได้เงินระบบราชการจะเป็นแบบนี้นะครับอสมก็ต้องรอหน่อยนะครับ รอหน่อยแล้วก็ต้องเข้าใจว่าได้น้อยได้มากแต่ก็มีให้อยู่นะครับ เอาทั้งหมดเป็นการนำมาเล่าให้ฟังพอเป็นน้ำจิ้มนะครับรายละเอียดมันไม่ค่อยมีมาก อีกอย่างเรื่องนี้ที่รพสตเขาละเอียดอ่อนมากคือเขากลัวที่จะผิดระเบียบ นะครับ หรืออาจจะทำเป็นเอกสารชุดเดียวเบิกทั้งอำเภอให้สสอเบิกก็แล้วแต่นะครับ พอการเบิกเป็นเงินออกมาแล้วนี่ เขาต้องมาไล่โอนนะครับ ทุกวันนี้รพสตทำงานละเอียดอ่อนมากนะครับแล้วก็สสอทำงานเขาไม่จ่ายเป็นเงินสดเลยนะครับ วิธีทำงานเบิกจ่ายมาจากระบบราชการนี่ได้เงินมาปุ๊บนี่ เป็นตัวเงินปุ๊บนี่เขาจะโอนเข้าให้ผู้ ผู้รับเลยเป็นการโอนตรงเข้าบัญชีผู้รับจะไม่นำเงินสดมาจ่ายนะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันตัวจาก ความไม่โปร่งใสนะครับรพสตเขาทำงานแบบนั้นสสอด้วยนะครับ ก็นำเรียนให้อสมทุกคนทุกท่านทราบนะครับว่าโควิด สิบเก้า มีค่าตอบแทนให้เบิกนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รพสตจะประสานให้เซ็นเอกสารโน่นนี่นั่นคอยว่ากันต่อไปนะครับแต่ ที่สำคัญนำเรียนมาให้ทราบว่ามี ค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า แน่นอนครับ สวัสดีครับ